สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง 4 ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับมาแค่เลขเด่นรองแล้วก็สายรูดนะครับหลุดไป2รอบนะครับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับแนวทางเสาร์อาทิตย์เดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆฮานอยกาชาดนะครับให้3กับ7ผลที่ออก11691อันนี้หลุดไป ฮานอยพิเศษให้8กับ7ผลที่ออก5620นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับ ส่วนฮานอยปกติให้1กับ7นะครับผลที่ออก63012เนาะ ก็เน้น13นะครับแต่เข้ามา30นะครับพี่ๆเนาะ ก็7ไม่มาแค่เลขเด่นรองเนาะใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่12นะครับ ฮานอย VIP ให้9กับ5ผลที่ออก7 2 3 5 2ใครรูดที่5เข้าไปที่52นะครับมาแค่สายรูดในรอบ VIP นะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ กาชาดนะครับให้ไปที่เลข5กับเลข1รูดไปที่เลข1นะครับ10 10 13 18 51 56 59นะครับ3ตัว5 1 3นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้เลข7กับเลข9นะครับ7กับ9รูดไปที่เลข9 70 74 78 90 94 98นะครับ3ตัว790นะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับ อีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ปกติกับ VIP นะครับ ฮานอยปกตินะครับผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 5 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับ 52 58 59 นะครับ 62 68 69 3 ตัวนะครับ 658 นะครับ ส่วนฮานอย VIP ผมได้เลข 8 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 8 83 85 87 20 28 29 นะครับ 3 ตัว 285 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับก็ สำหรับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็วันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเนาะเฮงๆปังๆนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ